คุณเชื่อใครคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกคุณว่าน้องน้องน้องทำไม่ได้หรอก เธอทำไม่ได้หรอก พี่ทำไม่ได้หรอก คุณจะเชื่อเขาไหมครับ สิ่งที่เขากำลังสื่อสารให้คุณทราบ ผ่านประสบการณ์และผ่านวิธีที่เขาเคยทำมาแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง หลายคนที่มาบอกอย่างนี้เพื่อที่จะทำให้เราไปไม่สู่เป้าหมาย หรือเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะรวมพวกที่ประสบความล้มเหลวอยู่ด้วยกันมากๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าน้องทำไปเลยในสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม และมันทำตามสเต็ปเรื่อยมา แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคต หรือว่าใช่เลยน้องประสบความสำเร็จอย่างมีลำดับชั้น แล้วต่อไปในอนาคตน้องก็จะประสบความสำเร็จ คุณลองดูสิครับว่าคุณจะเชื่อใคร ถ้าเกิดคุณเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่สนับสนุนคุณ แม้กระทั่งคุณเชื่อในความเชื่อมั่นของตัวเองว่าคุณจะทำได้ คุณก็จะทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องรวมกลุ่มผู้ที่ประสบความสำเร็จ และอยู่ในกลุ่มผู้ที่หิวโหยความสำเร็จ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ